안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ aespa กันกับความปังแบบรายบุคคล ที่มากันทั้งวงครบกัน สี่ คนเลย จากสถิติไอดอลหญิง K-pop Gen สี่ ที่มีการถูกค้นหาหรือว่ามียอด search มากที่สุดบน Google Worldwide ประจำปี สองพันยี่สิบห้า aespa มากันทั้งวง สี่ คนติดอันดับ top สิบ กันหมดเลย เริ่มด้วย Giselle นะครับอยู่ในอันดับที่ เจ็ดสำหรับ Giselle นั้นหรือว่ามาดามจือมาแรงมากๆ แฟนๆ บอกว่ามาดามจือเนี่ยเขาตื่นแล้วตื่นเลยไม่หลับต่อ แต่ว่าปังขึ้นไปเรื่อยๆคว้าอันดับที่ เจ็ด มาครองกันเลยนะครับ ต่อด้วย member อีกหนึ่งคนต่างชาติไลน์ใน aespa นิงนิงอยู่ในอันดับที่ หก ข้างๆกับพี่เจล ทั้งสองคนอยู่ด้วยกันนิงนิงอยู่ในอันดับที่ หก ความเลิศของนิงนิงนะครับซองนิงของเรานั้นก็ไม่เป็นซองรองใคร งานเดี่ยวก็เลิศงานวงก็เด่น ไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยเป็นกระแสไปหมดเลยในตอนนี้ ครองอันดับที่ หก แล้วสำหรับนิงนิงและอันดับที่ เจ็ด คือ G Cell นะครับ ยังไม่หมดเพราะว่า aespa เข้ามาทั้งวง หก เจ็ด ไปแล้วกระโดดเข้าไปอยู่ใน top สาม กันเลยสำหรับ Winter ในอันดับที่ สาม คว้าที่ สาม ไปครองยอด search สูงสุดเป็นอันดับที่ สาม ของไอดอลหญิง Gen สี่ และก็ member คนแรกของ aespa ที่อยู่ใน สาม อันดับแรกของสถิตินี้นะครับ Winter สุดยอดมากๆ น้องหนาวมาแรง ปิดจบกันเลยละกันสำหรับอันดับที่ หนึ่ง คือ Karina Karina แรงมากโหดสุดนะครับ พี่หน้าพี่ใหญ่ของวง ฟาดอันดับที่ หนึ่ง ไปครองเป็นอันดับที่ หนึ่ง ของไอดอลหญิง Gen สี่ ที่สามารถทำยอด search ได้สูงสุดบน Google Worldwide ของปี สองพันยี่สิบห้า Karina จาก aespa อันดับที่ หนึ่ง มงลง และทั้งหมดนี้นะครับก็คืออันดับของ สี่ สาว aespa จาก Most Search K-pop Female Idols Gen สี่ บน Google Worldwide ที่ทำได้สูงที่สุดของปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Giselle อันดับที่ เจ็ด นิงนิง อันดับที่ หก Winter อันดับที่ สาม และ Karina มงลงอันดับที่ หนึ่ง นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้เราแวะอัปเดตเรื่องปังๆของ aespa เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับ 안녕.